โอเคครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนผู้ชมด้วยกันครับวันนี้ผมภูมิจะเป็น AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เราอยู่ในเกมจอมยุทธ์ถังซาน สามดี เช่นเคยเนาะก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับจะเป็นวิดีโอดู รีแอคชั่น แล้วกันนะครับเนาะสำหรับการดูโฆษณาในส่วนตัวของเกมถังซาน สามดี นะครับว่าเขาโฆษณาอะไรบ้างนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับก็ได้ความอนุเคราะห์จากคุณบอลเช่นเคยนะครับเนาะที่ส่งในส่วนตัวของวิดีโอต่างๆนานามาให้ดูนะครับแล้วก็มันจะมีวิดีโอบางอันเนาะที่ผมหามาเองด้วยแล้วก็ตากล้องเนี่ยก๊อปมาให้นะครับตากล้องเนาะเอิญนะครับทำการแบบหามาให้อีกสามคลิปนะครับสี่คลิปนี่แหละนะครับก็วิดีโอนี้เนี่ยน่าจะได้ดู รีแอคชั่น หลายๆคลิปเลยนะครับแล้วก็แทบจะทุกคลิปนะผมรู้สึกว่าเขาจะ spoil ในส่วนตัวของ เอ่อไอตัวโค้ดมาเรื่อยๆเออลองสังเกตดูทุกคลิปเลยจะมีโค้ดมาครับแล้วตอนนี้ผมก็เลยได้ทำการถามในส่วนตัวของเพจหลักเข้าไปแล้วว่าเออในถ้าสมมุติเราเปิด อ่าเกมมาวันแรกเนี่ยครับ เกมนี้เนี่ยจะมีการแจกโค้ดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะผมก็เลยรู้สึกว่าเออเขาเขาปล่อยโค้ดมาเรื่อยๆเนี่ยถ้าสมมุติเขาบอกว่ามีการแจกโค้ดนะครับ แล้วโค้ดที่เขาปล่อยมาเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นโค้ดของเซิร์ฟไต้หวันแทบจะทุกหมดเลยนะครับแสดงว่าถ้าเกมเปิดปุ๊บเนี่ยผมสามารถไปหาก๊อปในส่วนตัวของ โค้ดจาก โค้ดจากเซิร์ฟไต้หวันที่เขาแจกเป็นประมาณแบบ คือโคตรเยอะครับไม่รู้ว่าสิบ ยี่สิบหรือว่าห้าสิบโค้ดเลยนะเออเพราะว่าผมเคยเข้าไปในเอ่ออ่า Discord นะครับแล้วก็ไปนั่งดูเนี่ยนะครับโอ้โหมีคนเอาโค้ดมาไล่แบบเต็มเลยนะเออเราก็อาจจะลองเอาโค้ดจากเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยลองใส่เรื่อยๆดูลองใส่เรื่อยๆลองใส่เรื่อยๆดูนะครับเผื่อมันได้จริงๆเออเราจะได้แบบสบายกันนะครับรี ไอ ดี ง่ายๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะก็เดี๋ยวลองถามเขาทีนึงแล้วกันรอเขาตอบนะครับเนาะก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราก็มาดูในส่วนตัวของโฆษณาแล้วกันนะครับว่าโฆษณาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเนาะก็มาดูโฆษณา อันแรกก่อนเลยแล้วกันนะ
การแข่งขันเริ่มแล้วลุยแอปเปิลคุ้มครองเกียรติยศของเราโอ้เว้ยถูกอาหลัวแซงหน้าอีกแล้วไม่เสียแรงที่เป็นราชานักว่ายน้ำ
เอ้ยเดี๋ยว อันนี้คือผมดูไปแล้วโฆษณานี้ผมดูไปแล้วขออภัยด้วยนะครับโฆษณานี้ผมดูไปแล้วนะ เออเดี๋ยวเรามาดูโฆษณาอันนี้ต่อนะครับเอ้ยผมดูไปแล้ว sorry sorry
ที่จับได้ยากที่สุดใน Douluo Dalu อันดับสี่ถังห้าวเจ้าสำนักห้าวเทียนวิญญา
ไอ้นี่มันหายากอันดับหนึ่งนะครับบอกเลยถังห้าวหายากอันดับหนึ่งนะ
อาจารย์สายโจมตีหนักวิถีคอนวายุสะบั้นปั่นป่วน แปดสิบเอ็ด กระบวนท่า damage เอ โอ อี สุดแรงจบการต่อสู้ใน turn เดียว อันดับสองพรหมยุทธ์กระบี่เฉินซิน วิญญาจารย์สุทิศหมื่นกระบี่สู่บรรพชน ร่างแท้วิญญาณยุทธ skill วิญญาณที่เจ็ดแปลงร่างเป็นกระบี่ที่ยาวถึง เจ็ด เมตร บทขยี้ damage หมู่ สังหารศัตรูในพริบตา มาถึงตอนนี้ ทุกคนจะต้องบอกว่าถังซานอยู่อันดับหนึ่งแน่นอน แต่ไม่ใช่แค่ออนไลน์ รับวงแหวนของตัวเอกไปเลย login เจ็ด วัน รับถังซานคอนห้าวเทียนไปอีก คู่กับจับต่อเนื่อง สี่สิบ ครั้งหลังออนไลน์ ถ้าคุณไม่เฮงและใครจะเฮง ได้วิญญาจารย์ เอส เอส อาร์ แน่นอน รีบดาวน์โหลดมาเป็นเกมราชทินานามพรหมยุทธ์กันได้เลย
ของจริงนะครับเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอ่อผมรู้สึกว่าคลิปโปรโมทของเขาทุกคลิปเนาะจะมีการโปรโมทว่าเข้าเกมเล่นฟรีสุ่มสี่สิบครั้งถ้าไม่ได้ เอส อาร์ แล้วใครจะได้ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยกูถาม ทางเพจไปแล้วแม่งไม่แจกใบกาชามึงจะมาเปิดฟรียังไงสี่สิบครั้งนะครับเออนะก็สำหรับผมเนี่ยถังห้าวเนี่ยเปิดยากอันดับหนึ่งนะครับ
จับได้ยากที่สุดในโต้หลัวต้าลู่อันดับ
ถังห้าวเปิดยากอันดับหนึ่งนะเออแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็โอเคนะครับก็เขา spoil มาเนาะว่าเจ็ดวันเนี่ยแจกถังซานค้อนนะครับก็เป็นจริงๆนะครับมันจะมี quest ให้ทำเนาะถังซานค้อนนะครับได้ฟรีในเจ็ดวันนะครับนะโอเค ตัวนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งของผมได้ทำการเอาไว้แล้วแหละนะครับเดี๋ยวมาดูคลิปนี้ก่อน เหลืออีกสองคลิปสามคลิปนะครับ มาดู
ได้ยินว่านายแน่นักเหรอ
เปล่านะ
ได้ยินว่านายอัปเกรดเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์ระดับเก้าภายในวันเดียวสะสมเจ็ดสัตว์ประหลาดเทรคครบแล้วด้วย
ก็เพราะโต้หลัวเกมเนี้ยโบนัสเยอะนะสิ
บางคนอาจจะงงนะว่าเอ้ย เจ็ดประหลาดเช็คเนี่ยคืออะไรใช่ไหมอ่าบางคนงงนะครับต้องบอกก่อนนะว่าอ่าอนิเมะที่เราดูเนาะที่เจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์อะไรประมาณนี้นะครับคือถ้าตามนิยายนะครับไอโรงเรียนนั้นมันชื่อโรงเรียนเช็คนะครับอ่าจะสังเกตจากในส่วนตัวของเกมถังซานแบบปกตินะครับกิจกรรมต่างๆนานาหรือว่าอีเวนต์หรือว่าโรงเรียนเนี่ยเขาจะเขียนว่าเช็คใช่ไหมอ่าโรงเรียนเช็คนะครับมหาลัยเช็คหรือว่าร้านค้าเช็คอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นชื่อโรงเรียนสื่อไลเคอร์นั่นแหละถ้าผมจำไม่ผิดในนิยายนะแต่ว่าทางประเทศไทยเนี่ยเขาได้มีการแบบแปลให้มันดูแบบ อ่าเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์มันก็ยังจำง่ายกว่าใช่ไหมคิดสภาพเจ็ดประหลาดเช็คอะเชื่อเลยว่าเจ็ดประหลาดเช็คมาจากไหนวะอะไรประมาณนี้นะครับ
ใช่แล้วโต้หลัวต้าลู่สับประยุทธ์วิญญาจารย์ผู้เล่นใหม่ login รับไปเลยถังซานและเสียวหมู่ plus เอส เอส อาร์ จากสิบห้าครั้งตั้งแต่เริ่มเกม การันตีได้ เอส เอสอาร์แน่นอนก้อน
จับสิบห้าครั้ง
ดี แอล ห้าห้าห้า ดี แอล แปดแปดแปด ดีแอล
อ้าว
เก้าเก้าเก้า ก็สามารถรับโบ
อ่าสามโค้ดแล้วนะครับสามโค้ดนะคลิปนี้มีสามโค้ดนะครับเดี๋ยวเราไปลองใส่ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวหาเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเปิดเกมเนี่ยหาโค้ดมาให้นะครับ
นัสได้มากมาย ดาวน์โหลดเลย แล้วไปตะลุยทวีปโต้หลัวด้วยกันนะ
ศึกวิญญาณ
โอเคคลิปนี้ได้สามโค้ดนะครับนะแต่ว่าเขาบอกว่าจับฟรีสิบห้าครั้งนะครับ คลิปนี้โอเคคลิปนี้
หัวใจวิถีกระบี่
โอ้ใช้วิธีกระบี่โอ้โห เสียงเบญจมาศคือปลอมมากผมบอกเลยแบบปลอมอ่ะปกติแบบฮะอะไรนะแกอะไรประมาณนี้เสียงเบญจมาศต้องเป็นอย่างนี้คือแบบฮะอะไรนะวิถีกระบี่ <laughs> เสียงอย่างแมนไม่ใช่ครับคนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เบญจมาศเอาใหม่
หัวใจวิถีกระบี่ skill วิญญาณที่ห้ารวมพลังหนาวเหน็บ
กิววิญญาณที่หก ในกระบี่พิฆาต นอกจากยอมแพ้แล้วข้าไม่มีทางเลือกอื่นอิทธิฤทธิ์กระบี่
อันนี้คนภาคใหม่นะผมว่า โอ้เบนจาม่าเสียงแมนเกินอ่ะ เออเบนจาม่าเสียงแมนเกิน <laughs> วิดีโอนี้เบนจาม่าเสียงแมนเกินนะโอเคอันนี้คือเป็นคลิปทั้งหมดแล้วเนาะที่คุณบอลเอามาให้นะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนตัวของคลิปที่ ผมหามาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้คือคลิปจาก YouTube นะ เดี๋ยวขอย่อขนาดหน้าจอก่อนนะครับ โอเคโอเคขยาย ให้มันใหญ่น้อย โอเคนะครับอันนี้คลิปจาก YouTube นะ
การฝึกฝนเปรียบเสมือนการตีเหล็กต้องใช้เวลาและความอดทน คอนสุเมน
ค้อนสุเมนอะไรมาจากไหนพี่ พอเท้าเทียนฮัลโหล เพื่อนถังซานแบบมาผิดเรื่องแล้วอ่ะ เออ หรือว่า หรือว่าในนิยายเขาบอกว่าเป็นค้อนสุเมนเหรอ เออก็ไม่แน่นะหรือว่านิยายเขาเรียกว่าเป็นค้อนสุเมนวะเออผมเริ่มแบบงงๆแล้ว อ่าอันนี้นะครับเป็นคลิปจากใน TikTok นะครับที่ผมหามาอันนี้คืออ่าตากล้องเขาแบบแคปมาให้ผมนะครับเนาะก็ค่อนข้างสนุกเลยนะคลิปนี้ผมฟังแล้วนะมาหงจี้เนี่ยโดนแกล้งทุกคลิปเลยอะเอาจริง มาดู
ก็แค่จับการ์ดไม่ใช่เหรอ ข้ามีดวงอยู่แล้ว ไม่ว่าจะจับเมื่อไหร่ ก็ได้คลาส เอส เอส อาร์ บ้าเอ้ย ทำไมได้แต่ค
อันนี้ดวงผมดวงผมเป็นอย่างนี้บ่อยมากนะครับแม่งระดับ R ทุกตัวเลยดวงผมเป็นอย่างนี้เลย
ลาส R หมดเลยอะ
ไปไกลๆเลยไหนบอกว่าดวงดีกล้ามาได้ยังไง
เตะ ไปไกลๆ อ้อ
ข้าอัปเกรดได้ถึงห้าดาวแล้วข้าก็มีดวงเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้ลูกเจมครับลูกเจมเปิด
โอ้
อู้
พระเจ้าจอร์จเทพสมุทรถังซาน
พระเจ้าจอร์จเทพสมุทรถังซาน
เทพสุดถังซาน ว้า spoil ครับ spoil อะเปล่าแก มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะเป็นไอ้ตัวนี้นะที่เป็นเทพสมุทรถังซานนะน่าจะเป็นระดับ เอส พี เพราะว่า คลิปที่ผมเคยทำเนาะว่าตัวละครต่างๆนานาเนี่ยนะครับที่แบบเป็นใช้ตัวละครระดับตัวไหนตัวไหนบ้างที่ใช้ในระยะยาวได้ใช่ไหมซึ่งผมได้พูดถึงตัวละครระดับ เอส พี เนาะที่เข้ามาในเกมมีถังซานไอ้ไม่ใช่มีเฉิน ถังเฉินนะครับเป็นระดับ เอส พี แล้วก็ โพซิซี ใช่ไหมตัวต่อไปก็เป็นเซียนเต้าหลิวเนาะนะครับแต่ว่าในคลิปที่ผมเอามาจาก tier list ของ จี เอ็ม Lin เนี่ยนะครับเขามีเหมือนเป็นรูปปีปีตงร่างเทพ นะครับแล้วก็ปีปีตงร่างเทพแล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ยน่าจะเป็นถังซานร่างเทพซึ่งดูทรงแล้วเหมือนกับไอ้นี่เลยนะผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเป็นการ spoil หรือเปล่าวะเออไม่แน่เอาจริงเออไม่แน่นะถังซานร่างเทพเนี่ยอาจจะมาแนวนี้ก็ได้นะเออก็ก็หล่อไปอีกแบบนะ
เกมมือถือ Douluo Dalu ใหม่ล่าสุดสัพยุทธวิญญาจารย์จับฟรี ห้าสิบหก ครั้งตั้งแต่เริ่มเกม รีบดาวน์โหลดไปจับ
ห้าสิบหกครั้ง
เอส เอส อาร์ ของคุณกันเลย
โหไอ้นี่ก็โม้ โม้ไม่หยุดนะคือแบบจับฟรีห้าสิบครั้งเลยเหรอเพื่อน
แค่จับ
โอเคอันนี้อีกคลิปหนึ่งนะครับ
นี่นักเรียนที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ไม่ใช่เหรอ แค่วิญญาจารย์เลเวลสิบเองอ่อนจัง
เบ๊ปากใส่
ว้า ฮะแค่คาบเดียวก็อัปเกรดเป็นราชาวิญญาณเลเวลห้าสิบแล้ว อะไรนะ แค่วันเดียวก็อัปเกรดเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์เลเวลเก้าสิบแล้วแถมยังจับได้เจ็ดปีศาจเล็กด้วย นี่นายทำไมอัปเกรดเร็วจังอะ
พอ Douluo Dalu เกมนี้โบนัสเยอะนะสิ
ใช่แล้ว Douluo Dalu สับประยุทธ์วิญญาจารย์ผู้เล่นใหม่ login รับไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
Douluo Dalu เกมนี้โบนัสเยอะนะสิ
ใช่แล้ว Douluo Dalu
อ๋อผมรู้ว่ามันเป็นโค้ด
สับประยุทธ์วิญญาจารย์ผู้เล่นใหม่ login รับไปเลยถังซานและเสียวอู่ plus เอส เอส อาร์ จาก สิบห้า ครั้งตั้งแต่เริ่มเกมการันตีได้ เอส เอส อาร์แน่นอนก้อนดี
สวยมากแก
แอล ห้าห้าห้า ดี แอล แปดแปดแปด ดี แอล เก้าเก้าเก้า ก็สามารถรับโบนัสได้มากมาย
อ่า
ดาวน์โหลดเลย แล้วไปตะลุยทวีปโต้หลัวด้วยกันนะ
โอเคเป็นโค้ดเดิมนะครับเป็นโค้ดเดิมจากคลิปที่แล้วเนาะที่ ที่เอ่อมันเป็นแจกสามโค้ดเหมือนกันนะอ่า โอ้โหแต่ว่าคลิปก่อนนี่คือจับฟรีห้าสิบหกครั้งเลยนะโอ้โหแบบโคตรหลอกดาวอะ
คนพวกนั้นมาอีกแล้ว อย่าทำอะไรฉันเลยนะขอร้องล่ะ ฉันไม่เอาโบนัสโต้หลัว สาม ดี ก็ได้ไม่เอาแล้ว
ไม่ได้ ยังไงโบนัสนี้เธอก็ต้องเอา
ฉันรับมาฟรีแล้วทั้งเสียวอู่และถังซาน เอส เอส อาร์ ยังไม่พออีกเหรอ
ไม่พอ พวกเรายังมีโบนัสที่คุ้มกว่า ดี แอล ห้าห้าห้า ดี แอล แปดแปดแปด ดี แอล เก้าเก้าเก้า
พวกเธอก็รีบดาวน์โหลดแล้วมารับฟรีด้วยกันสิ
ใช่แล้ว Douluo Dalu สับประยุทธ์วิญญาจารย์ผู้เล่นใหม่ login รับไปเลยถังซานและเสียวอู่ plus เอส เอส อาร์ จาก สิบห้า ครั้งตั้งแต่เริ่มเกมการันตีได้ เอส เอส อาร์ แน่นอนก้อน ดี แอล ห้าห้าห้า ดี แอล แปดแปดแปด ดี แอล เก้าเก้าเก้า ก็สามารถรับโบนัสได้มากมาย ดาวน์โหลดเลยแล้วไปตะลุยทวีปโต้หลัวด้วยกันนะ
เออผมรู้สึกว่า
ฝึกฟรีด้วยกันสิ
ใช่แล้ว
เธอก็รีบดาวน์โหลดแล้วมา
แปด ดี แอล เก้าเก้าเก้า
ผมรู้สึกว่าโค้ดนี้จะมาทุกคลิปเลยนะครับรู้สึกว่าไอ้ ดี แอล ห้าห้า ดี แอล แปดแปดแปด ดี แอล เก้าเก้าเก้า เนี่ยนะครับคือผมแทบจะต้องจำไว้แล้วอะตอนเนี้ยเออก็ก็ต้องลองใส่แล้วแหละรู้สึกว่านะครับอ่าก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมจะมีคลิปอยู่ประมาณนี้นะครับก็ เป็นการ reaction แล้วก็เป็นการพูดคุยแบบประปรายแล้วกันเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมด้วยกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ที่ Facebook ด้วยแล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับอ่าแล้วก็สำหรับใครที่รอดูการ์ตูนถังซานนะครับไปพร้อมๆกันกับผมเนาะก็รออีกสักนิดนึงแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้มันได้ห้าตอนแล้วแหละนะครับแต่ว่าผมอยากดองไว้รอดูแบบรอดูตอนเกมถังซาน สาม ดี มันเปิดเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เผื่อมีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยมาอยากอยากดูด้วยกันก็จะได้ดูพร้อมกันทีเดียวสิบตอนอะไรประมาณนี้นะครับเนาะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ